เอาไปโผด
เดี๋ยว โผดเลย เก่งมากเลย ทำไมมันเก่งแบบนี้ เก่งที่สุดเลย
เอาไปโผด
อ๋อ เอาถิ่มถังขยะ นั่นล่ะ ลงไปเลย ลงไปในถังขยะ สิเอาไปโผด เร็วๆ ลงไปในถังขยะเลย เอาไปโผดเลย ใส่ถังขยะไปโผด
เอาไปโผด
เอามารวยน่ะ นั่น อยู่ถังขยะ เอาไปถิ่มเทิงถังเลย ไปถิ่มขยะเลย เอาไปใส่รถเทศบาล ให้รถเทศบาลมาเก็บเอา
เอาไปโผด